ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ด่วนกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศใหม่อีกรอบ เตือนฉบับที่ 2 พายุทวีกำลังแรงโซนร้อนมู่หลาน พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็น ของวันอังคารที่ 9 สิงหาคมนะครับ โดยล่าสุดในวันนี้ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศใหม่อีกรอบ ในเรื่องของการแจ้งเตือนพายุโซนร้อนมู่หลาน โดยเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้ 9 สิงหาคม 2565 พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนมู่หลานแล้ว ศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 265 กิโลเมตร ทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน ละติจูด 17.9 องศาเหนือ ลองจิจูด 112.8 องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำและขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามทางตอนบน ในวันที่ 11 สิงหาคม ซึ่งจะส่งผลทำให้ 11-13 สิงหาคม จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ อีสาน และตะวันออก ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ โดยจะมีผลกระทบ คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ภาคเหนือ 11 สิงหาคม 2565 บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ และอุตรดิตถ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นทางตอนบนนะครับ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ภาคตะวันออก 11 สิงหาคมเน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วน 12 สิงหาคมเน้น ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก สุโขทัย และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 12 สิงหาคมเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ภาคตะวันออก 12 สิงหาคมเน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วน 13 สิงหาคมภาคเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก สุโขทัย และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 13 สิงหาคมเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู หนองคาย อุดรธานี และบึงกาฬ ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ทะเลอันดามันทางตอนบนมีกำลังปานกลางนะครับ คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ ส่วนพื้นที่ฝนในคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ 9 สิงหาคม 2565 ฝนมากที่สุดจะอยู่ที่ภาคตะวันออก 80% ของพื้นที่ รองลงมาที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝน 70% ของพื้นที่ ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 40% ของพื้นที่ และภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกฝน 30% ของพื้นที่นะครับ ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ภาคกลางคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ เน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และสระบุรี อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส พื้นที่ของภาคใต้ ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกฝน 30% ของพื้นที่ เน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนฝั่งตะวันตก ตั้งแต่ระนองขึ้นมา ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร และตั้งแต่พังงาลงไป ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ